สวัสดีครับ นู่นน่ะอาจารย์แวบเดียวขึ้นไปเลยครึ่งต้นแล้ว ถ่ายไม่ทันเลย ธรรมดาอาจารย์แกพักผ่อนไงวันนี้นะแกเลยไม่นั่งพักเลยถ่ายไม่ทันเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับวันนี้ไม่ค่อยสูงแต่ต้นนี้สูงได้ใจเหมือนกันละไหนว่า นี่ครับ นี่เราก็ข้ามส่วนถัดมานะครับเนี่ย อาจารย์อยู่บนยอดแล้ว นี่ครับ มะพร้าวก็ไหลลงมาแล้วครับท่านผู้ชม ส่วนนี้กล้วยเยอะ ข้างในดงกล้วยอย่างนั้นเลยเนี่ย นี่ครับ อาจารย์อยู่บนยอดอยู่เลยครับเอาลงมาลูกแล้วครับตุ๊บ สวยๆครับนู่นตุ๊บ สวยๆงามๆ สวยๆงามๆครับท่านผู้ชม ลูกครับตุ๊บ นี่ครับ อาจารย์ก็ลงมาแล้ว นี่ครับ ตุบ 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 ตุบตับตุบตับแล้วนะครับแม่นี่ครับโอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากครับ ตุบตับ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  นะครับนี่ส่วนถัดมานะครับ อืมมันส่วนมันต่อเนื่องส่วนมันต่อเนื่องครับ นี่ครับ อ้าวจานก็ตัดทางแล้วครับ ลูกไม่เอาแล้วครับอ๋อ ติดมันเกะกะไงเลยต้องตัดหน่อย ลมพัดเย็นๆเลยครับเนี่ยดูลมวบวาบวบวาบเลยครับอาจารย์ก็ไม่เคยกวน ลมพัดต้นมะพร้าวเอ็นไปเอ็นมานะครับวันนี้ลมดีครับอากาศดีท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ โอ้โหนี่อากาศดีลมพัดเย็นสบายเอาครับลอยมาครับดอกเด็ดมาเข้าป่าเลยท่านผู้ชมจะไปตามหากันยังไงครับนั่น อ๋อเดี๋ยว ทีมงานจะเข้าไปเองครับ อ่าอาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ มาแล้วครับอ้าวอาจารย์ลงมายังนะเอายางครับยางอ๋อเห็นเห็นเห็นเท้าแล้วครับ นี่ครับเลื้อยลงมาอีกแล้วครับเอาสำเร็จไปหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับ ดูวิธีการเลื้อยครับ ลองเลียนแบบไม่ได้ครับ นะครับวิธีการเลื้อยต้องเลื้อยต้องเป็นนะครับลองเลื้อยการเลื้อยขึ้นเลื้อยลงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รู้ไหมครับ อ่านี่ครับวิธีการเลื้อยครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับลมเย็นๆอากาศเย็นสบายนะครับลมพัดตกๆลมโชยๆนะครับอ่าสวัสดีครับ